รู้ไหมคะว่าทางช้างเผือกและท้องฟ้าที่มืดมิดเนี่ยอาจเป็นของขวัญที่สวยงามที่สุดที่ธรรมชาติมอบให้เราแบบที่เราไม่รู้ตัว ผู้เขียนหนังสือ The Inner Clock นะคะเคยบอกเอาไว้ว่าสิ่งที่จะทำให้เรามีสุขภาพดีมีแค่สองอย่างง่ายๆเลยก็คือการที่เราทำชีวิตตอนกลางวันให้สดใสและทำชีวิตตอนกลางคืนของเราให้มืดสงบลง ซึ่งนั่นก็หมายถึงการที่เราสามารถหาสมดุลระหว่างแสงสว่างและความมืดในตอนกลางคืนในชีวิตของเราได้สมดุลอย่างดีแล้วความมืดตามธรรมชาติเนี่ยไม่ใช่แค่สวยงามหรือสงบนะคะ แต่ว่ามันมีผลดีต่อสุขภาพของเราด้วย ทำให้สมองของเราปล่อยเมลาโทนินออกมา ทำให้หลับได้ดีขึ้น ช่วยซ่อมแซมความเสียหายของ ดี เอ็น เอ รวมถึงไปช่วยซ่อมแซมเซลล์ในร่างกายของเราด้วย ความมืดมิดที่ทำให้เรารู้สึกสงบลงเนี่ย มันก็ยิ่งไปช่วยกระตุ้นออกซิโทซินค่ะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เรามีความรู้สึกเชิงบวก แต่ฉันใดก็ฉันนั้น แม้ว่าจะเป็นของขวัญจากธรรมชาติ แต่ดูเหมือนมนุษย์ก็อาจจะรักษาเอาไว้ได้ไม่เท่าไหร่ ปัจจุบันเนี่ยประชากรโลกกว่าหนึ่งในสามเนี่ยยังเผชิญกับมลพิษทางแสงนะคะ แล้วก็พื้นที่ที่มีความมืดเนี่ยมีจำนวนน้อยลงมาก คนชอบไปล่าทางช้างเผือกกันเนี่ยก็ดูเหมือนจะเห็นได้น้อยลง หรือดวงดาวในเมืองเองเนี่ยก็แทบจะหาดูได้ยากแล้ว ซึ่งก็เป็นผลมาจากการขยายตัวของเมืองนั่นเอง แม้ว่าโลกจะสว่างขึ้นเพียงใดนะคะ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณที่ยังมีการทำเขตอนุรักษ์ฟ้ามืด หรือว่าเป็นพื้นที่ธรรมชาติที่ให้เราได้กลับไปเชื่อมต่อหรือคอนเน็กกับธรรมชาติอีกครั้ง ว่าแล้วก็ลองปิดหน้าจอเก็บกระเป๋าออกไปล่าทางช้างเผือกกัน